สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะพามาขัดผิวด้วยสูตรนี้ค่ะ ก็มีมะขามเปียกกำมือหนึ่ง แล้วก็กากกาแฟหนึ่งช้อน แล้วก็เบกกิ้งโซดาหนึ่งช้อน แล้วก็น้ำผึ้งค่ะหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็ผสมคลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วเราก็ทำการขัดผิวเลยค่ะ ซึ่งสรรพคุณของมะขามเปียกเป็นอาหารผิวชั้นดีค่ะ ลดฝ้ากระจุดด่างดำและริ้วรอย ลดความหยาบกร้านตามส่วนต่างๆของร่างกาย ช่วยดูดพิษจากแมลงสัตว์กัดต่อยได้ด้วยค่ะ สำหรับสรรพคุณมะขามเปียก เนี่ยเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน ก็จะได้ผงแบบนี้ค่ะ เราก็ทำการขัดผิวเลยค่ะส่วนทางด้านน้ำผึ้งก็จะมีคุณสมบัติช่วยดูดความชื้น สามารถรักษาความชุ่มชื้นให้กับผิว ลดปัญหาผิวแห้งกร้านค่ะ ซึ่งเขาก็จะบำรุงผิวได้อย่างล้ำลึก ป้องกันการผิวแห้งค่ะ ซึ่งน้ำผึ้งเขาจะมีเอนไซม์จากธรรมชาติ ช่วยในการผลัดเซลล์ผิวเก่าและช่วยให้ผิวเรานุ่มเนียนด้วยค่ะส่วนกาแฟนะคะ เขาก็จะมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระ ทำหน้าที่เสมือนเป็นตัวขจัดพิษให้กับผิวชั้นนอก และกระตุ้นการทำงานของเซลล์ผิวชั้นใน ปรับสภาพความดันโลหิต กระตุ้นการเผาผลาญไขมันใต้ชั้นผิว ทำให้ผิวดูเปล่งปลั่งมีน้ำมีนวลค่ะ ส่วนเบกกิ้งโซดาเขาก็จะทำให้ผิวกายเนียนนุ่ม ปรับสีผิวสีแทนให้ขาวขึ้น ช่วยในการระงับกลิ่นตัวได้ด้วยค่ะ บรรเทาอาการแสบแดงหลังจากกำจัดขนได้ด้วยค่ะ สำหรับสรรพคุณของเบกกิ้งโซดา เราก็มาทำการขัดผิวกันเลยค่ะ
นี่ค่ะเราก็มาทำการขัดกันเลยค่ะ ซึ่งผิวพี่ข้าวเนี่ยก็เป็นคนผิวคล้ำค่ะ ผิวสองสี ซึ่งก็ถ้าเราขัดเป็นประจำก็จะเห็นความแตกต่างค่ะ ผิวก็จะกระจ่างใสขึ้น ถ้าใครขัดด้วยน้ำมะขามเปียกสดๆ ก็จะมีผลดีเหมือนกันค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ขัดเป็นประจำทุกวันได้ค่ะ ผิวสูตรนี้ขัดได้ทุกวันค่ะ เพราะว่ามะขามเปียกเนี่ยจะช่วยผลัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วของเราออก ผิวเราก็จะกระจ่างใสค่ะ ลองทำดูนะคะ สูตรขัดผิวใสเนียนนุ่มด้วย มะขามเปียก เบกกิ้งโซดาผสม น้ำผึ้งและก็กากกาแฟค่ะ จะช่วยทำให้ผิวเราเนียนนุ่มชุ่มชื้นค่ะ